สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่หลายวันมานี้มีข่าวว่อนโลกโซเชียลเลยนะครับ ว่าประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ซึ่งข่าวเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เนี่ยยังอยู่ในช่วงพิจารณาของทาง FIVB นะครับ ก่อนที่จะประกาศประเทศเจ้าภาพอย่างเป็นทางการ ซึ่งศึกชิงแชมป์โลกในปี 2025 ก็เป็นปีแรกที่เพิ่มจาก 24 ทีมเป็น 32 ทีม โดยมีรูปแบบการแข่งขันแบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม เพื่อคัดเลือกเอาทีมอันดับ 1 อันดับ 2 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายครับ และรูปแบบการคัดเลือกทีมที่เข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลกทั้งหมด 32 ทีม มาจากเจ้าภาพ 1 ทีม แชมป์เก่า 1 ทีม ทีมแชมป์รองแชมป์ และทีมอันดับ 3 จากชิงแชมป์ของทั้ง 5 ทวีป รวมเป็น 15 ทีม และทีมอันดับโลกที่ดีที่สุด 15 ทีมหลังจบฤดูกาลแข่งขันของทีมชาติก่อนรายการชิงแชมป์โลกครับ และในตอนนี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ได้สิทธิ์เข้าร่วมอย่างแน่นอนครับในฐานะแชมป์เอเชียปี 2023 เช่นเดียวกับจีนและญี่ปุ่นที่เป็นทีมอันดับที่ 2 และ 3 ของรายการครับ โดยทางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเองก็ได้ยืนยันกับสำนักข่าวสื่อต่างๆ จากการสัมภาษณ์ว่าจะมีแผนจัดชิงแชมป์โลก 2025 แต่ต้องรอการพูดคุยกับทางรัฐบาล การตั้งครม.ชุดใหม่ให้เสร็จ เพราะต้องใช้งบประมาณที่สูง เบื้องต้นอยู่ที่ 600 ล้านบาทครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องจัดการให้ทันตามเดดไลน์ครับ หากทาง FIVB เองเลือกให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 นะครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามที่จบอันดับที่ 4 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 ก็จะเป็นทีมส้มเลินทันทีครับ พวกเขาจะได้ตั๋วเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2025 ในฐานะ1ใน 3 ตัวแทนเอเชีย ส่วนทีมไทยก็จะเข้าแข่งขันในโควต้าเจ้าภาพแทนนั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เวียดนามเองพวกเขาก็เสนอตัวเป็นเจ้าภาพเช่นกันนะครับ แต่สู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวเลยต้องถอนตัวไปครับ ส่วนสนามที่จะใช้ในการแข่งขันหากไทยได้เป็นเจ้าภาพ จากการสัมภาษณ์ของนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย กล่าวว่าจะมี 2 ทางเลือก ตัวเลือกที่ 1 จัดใน 4 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ภูเก็ต นครราชสีมา และกรุงเทพมหานครในรอบชิงชนะเลิศ ตัวเลือกที่ 2 จะจัดเพียง 2 จังหวัดนั่นก็คือนครราชสีมาและกรุงเทพมหานครที่ใช้จัดในรอบชิงชนะเลิศครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเรียกว่าพากันหวานใส่ประเทศไทยหนักมากครับ ซึ่งคอมเมนต์ของพวกเขาจะเม้นอะไรกันไว้บ้าง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนแรกครับเขาคอมเมนต์ว่า ตื่นเต้นจนนาทีสุดท้ายไม่เคยคิดว่าเวียดนามจะต้องรอจนนาทีสุดท้ายเพื่อจะเป็นทีมสุดท้ายอันดับที่ 32 และก็มีชาวเวียดนามอีกคนมาตอบว่า คนพิเศษจะปรากฏเป็นคนสุดท้ายเสมอ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์สั้นๆว่า ฉันรู้สึกเกร็งมาก คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนถัดมาครับคนนี้บอกว่า มันเหมือนบรรยากาศการประกาศ Top Miss Universe เลยนะ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมาครับเขามาถามว่าถ้าหากประเทศไทยเป็นเจ้าภาพทำไมเวียดนามถึงมีโอกาสและก็มีชาวเวียดนาม2คนครับมาตอบกลับเอาไว้คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า ทีมที่คว้า3อันดับแรกในรายการชิงแชมป์ภูมิภาคของแต่ละทวีป ปีที่แล้วเวียดนามได้อันดับที่4ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียส่วนประเทศไทยพวกเขาเป็นแชมป์แต่ถ้าหากพวกเขาได้เป็นเจ้าภาพเวียดนามก็จะได้เลื่อนมาเป็นอันดับที่3และอีกหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับเขาบอกว่ามันมีความสำคัญกับทีมเวียดนามเป็นอย่างมากหากทีมที่คว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันอยู่แล้วได้เป็นเจ้าภาพทีมอันดับถัดไปจะก้าวขึ้นมาแทนที่เพื่อให้ครบจำนวน3ทีมของแต่ละทวีป และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาคอมเมนต์ว่าหวังว่าเวียดนามจะได้เข้าร่วมแม้รู้ว่าเราจะพ่ายแพ้แต่เพียงได้รับชมทีมเวียดนามเล่นในระดับนานาชาติก็มีความสุขมากแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่าที่สุดท้ายคือทีมเวียดนามด้วยเถิด คอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่าหวังว่าอินโดนีเซียจะไม่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับบอกว่า ได้เพียงรอและมันก็รู้สึกหวั่นไหวเป็นอย่างมาก และคอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับเขามาคอมเมนต์ไว้หลังจากที่เวียดนามถอนตัวเป็นเจ้าภาพเพราะสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะครับเขาบอกว่ากรีซยังคงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเป็นเจ้าภาพที่ยากจนและต้องการจัดงานใหญ่คอมเมนต์ต่อมาครับก็เช่นกันครับเข้ามาคอมเมนต์ไว้หลังจากที่เวียดนามถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพเขาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าประเทศของฉันไม่มีอะไรเทียบกับประเทศไทยได้เลยและก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่าโอ้พระเจ้าจำนวนเงินมากเกินไปสำหรับการจัดสนามเด็กเล่นเพื่อทีมเวียดนามคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาคอมเมนต์ว่า โอ้พระเจ้าช่วยเลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วยฉันลุ้นหนักมากคอมเมนต์ของคนต่อมาครับเขามาถามว่าทำไมประเทศไทยถึงรวยจัง และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับเอาไว้ว่ามันจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประเทศไทยเป็นอย่างมากในหลายภาคส่วนและอาจจะมีกำไรจากการขายตั๋วรับชมในสนามรวมถึงเงินจากการขายลิขสิทธิ์รับชมการถ่ายทอดสดทางออนไลน์อีกด้วยแหล่งรายได้มากมายที่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยลงทุนอย่างมหาศาลในวอลเลย์บอล คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ เริ่มจะหวานใส่ประเทศไทยแล้วนะครับ เขาคอมเมนต์ว่าจู่ๆก็ตกหลุมรักสาวไทยเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ทันใดนั้นก็พบว่าประเทศไทยน่ารักมาก คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า หวังว่านี่จะเป็นจริง ขอให้ความพยายามทั้งหมดของคุณได้รับผลสำเร็จ และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ว้าว รอไม่ไหว และมันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก หากประกาศว่าเจ้าภาพคือประเทศไทย และชาวเวียดนามก็จะได้เชียร์วอลเลย์บอลเวียดนามแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ การบินไปรับชมในสนามแบบสดๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ รักประเทศไทยและแฟนชาวไทยมา 100 ปี คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ดูจะมั่นใจมากเลยนะครับว่าไทยได้เป็นเจ้าภาพแน่ๆ โดยเขาคอมเมนต์ว่าโอกาส 99% ของพวกเราที่จะก้าวออกไปสู่ระดับโลก CT บิดเวียนและทุกคนในทีม จะทำให้ดีที่สุดครั้งแรกในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับโลก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะ time zone ของไทยไม่ต้องนอนดึก และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิดขึ้นจริง ฉันคงรักประเทศไทยตลอดไป ครับ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ